กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยมาพบกับผมเดิมนะครับผมวันนี้เป็นคลิปคุยหลังเกมเมนยูพบกับเชอริฟนะครับในศึกยูฟ่ายูโรปาลีกนะครับผมก็ก่อนอื่นต้องขออภัยก่อนนะครับที่ผมไม่ได้ทำก่อนเกมเนาะนะครับด้วยความที่ไม่ว่างนะครับใช่เอาจริงจะบอกไม่ว่างก็ไม่ได้แต่ว่ามันคือเหมือนเหนื่อยอะนะครับใช่นะครับก็ช่วงนี้เรียนแล้วก็งานเยอะนะครับใช่ก็เลยอาจแบบว่าไม่ได้ทำก่อนเกมก็ขออภัยด้วยนะครับแล้วก็ฝากไว้เหมือนเดิมแล้วนะครับเรื่อง ข่าวหรืออะไรนะอัปเดตนะถ้าผมไม่ได้ทำคลิปนะครับแล้วก็ก่อนเกมอาจจะอัพแบบว่าเป็นก่อนเกมแบบสั้นๆวิเคราะห์สั้นๆแบบนี้นะครับก็ใน IG ไปติดตามได้เหมือนเดิมนะครับผมเนาะก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็ อีกเรื่องนึงที่จะบอกนะครับคือ ช่องเราเนี่ยนะครับเนาะ ผมแบบ ด้วยความที่ผมทำ YouTube เนี่ยยังเป็นงานอดิเรกอยู่เนาะนะครับใช่ตอนนี้ก็ยังเรียนเป็นหลักอยู่นะครับเนาะก็เลย ทำ YouTube เป็นงานอดิเรกทำให้ผมอาจจะไม่สามารถมาแบบว่ายังไงอาจจะไม่ได้โฟกัสเต็มที่แล้วก็แบบว่า ไม่ใช่ไม่โฟกัสเต็มที่หรอกมันคือเรื่องของแบบ คุณภาพของคลิปอะนะครับใช่เนาะคือเรื่องเนื้อหาหรืออะไรอะผมก็ค่อนข้างมั่นใจนะว่าแบบว่าผมก็ไม่ได้แย่นะครับแต่ว่าเรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเสียงเรื่องของอะไรนะครับคือผมแบบตอนนี้ก็แบบว่าไม่ได้แบบว่าไมค์อะไรที่แบบว่าดีเนาะนะครับใช่เนาะแต่ภาพน่าจะใช้ได้อยู่ป่ะนะครับแต่ก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นนะใช่ไหมนะครับแล้วก็เรื่องการตัดต่อนะครับที่ก็ไม่ดีเนาะนะครับเนาะใช่ก็ นั่นแหละก็เดี๋ยวผมจะพยายามปรับปรุงนะครับมีอะไรคุณผู้ชมสามารถคอมเมนต์นะครับช่วยผมนะครับมีอะไรที่ผมแบบคุณผู้ชมคิดว่าผมควรจะแก้ไขก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับผมแล้วก็จะพยายามแก้ไขนะครับใช่เนาะแล้วก็นั่นแหละเนาะ นะครับแต่ช่วงหลังช่องเราก็ถือว่ามีเติบโตขึ้นนะครับผมก็ขอบคุณคนดูทุกคนนะครับเนาะโอเคมานะครับมาเริ่มกันเลยนะครับดู11ผู้เล่นจริงของฝั่งเมนยูนะครับ เนื่องจากนะครับเมนยูเนี่ยมีการเลื่อนการแข่งขัน2นัดนะครับเนาะก็สาเหตุมาจากควีนอลิซาเบธนะครับผมเนาะราชินีของประเทศอังกฤษนะครับก็เสด็จสวรรคตแล้วนะครับ เนาะก็ทำให้ มีการเลื่อนนะครับการแข่งขันเนาะนะครับนัดที่แล้วนะครับเนาะ สัปดาห์ที่แล้วนะครับเนาะเมนยูก็เลื่อนการแข่งขันกับคริสตัลพาเลซนะครับเลื่อนไปก่อนแล้วก็มาเล่นนัดนี้ใช่ไหมแล้วก็นัดหน้าเนี่ยนะครับคือสุดสัปดาห์เนี่ยก็คือสุดสัปดาห์นี้นะครับเนาะก็เลื่อนอีกนะครับนัดที่จะเจอลีดเนาะฉะนั้นเดือนนี้เมนยูเล่นนัดนี้เป็นนัดสุดท้ายแล้วนะก็เดือนนี้เมนยูจะไม่มีโปรแกรมติดแล้วเนาะแล้วก็ อีกทีนึงก็จะเป็นเดือนหน้าเลยนะเพราะเจอกับแมนซีนะเพราะว่าช่วงปลายเดือนนี้ก็จะมีโปรแกรมฟีฟ่าเดย์ด้วยนะครับใช่ เนาะ ทำให้นะครับ เมนยูจัดชุดเต็มลงเลยในวันนี้นะครับประตูเป็นเดวิดคานะครับแบ็กซ้ายเป็นบราเซียแบ็กขวาเป็นดาโลกองหลังเป็นมาร์ติเนสคู่กับวารานครับกองกลางเป็นเอริกเซนคู่กับแม็กซิเมนะครับปีกซ้ายซานโชปีกขวาแอนโทนีนะครับเพลย์เมเกอร์เป็นบรูโน่เฟร์นันเดสหน้าเป้าเป็นคริสเตียโนโรนัลโดนะครับก็ ขาดแรชฟอร์ดไปนะครับใช่แล้วก็เป็นแบบว่าชุดที่ดีที่สุดที่มีนะตอนนี้เพราะว่าแรชฟอร์ดเนี่ยเจ็บนะครับไม่ได้เดินทางมาที่มอลโดวาด้วยนะครับก็เลยใช้เป็นพี่โดลงแทนนะครับ เนาะนัดนี้นะครับก็ พูดถึงประตูก่อนนะครับเนาะแมนยูได้ประตูลูกแรกนะครับในที่17นะครับเนาะก็จังหวะนี้เป็นการต่อบอลที่ค่อนข้างสวยเนาะนะครับก็ต่อบอลไปมานะครับเนาะใช่แล้วก็ เอริกเซนนะครับจ่ายให้ซานโชจังหวะนี้ซานโชก็ ล็อกนะครับใช่คือเข้าขวาแล้วล็อกเข้าซ้ายแล้วก็ยิงจังหวะนี้คมมากนะครับคือแบบว่าซานโชจังหวะนี้เหนือมากนะคือแบบว่าในกรอบเขตโทษอะคือล็อกที่แบบผู้เล่นแบบงงกันหมดเลยนะครับเนาะคือแบบคล้ายๆนัดเจอกับลิเวอร์พูลนะครับแต่มันแบบมันมุมอะไรมันก็แตกต่างนะแต่ว่านะครับคือซานโชคือ skill อะไรเขาดีอยู่แล้วเทคนิคนะครับของซานโชเนี่ยอะไรดีอยู่แล้วเนาะแล้วลูกนี้คือถือว่าทำได้ดีมากๆนะสำหรับเจดอนซานโชเนาะก็1-0นะครับแมนยูขึ้นนำ เนาะแล้วก็ลูก2เป็นจุดโทษนะครับผมเนาะลูกนี้ดิโก้ดาโลโดนทำฟาวล์ในกรอบเขตโทษเนาะก็เป็นจุดโทษแล้วก็คริสเตียโนโรนัลโดนะครับรับหน้าที่สังหารเนาะเข้าไป นาทีที่39นะครับผมก็ นำห่างไป 2-0 เนาะพี่โดก็เป็นลูกแรกในฤดูกาลนี้ของพี่โดนะครับก็ปลดล็อกได้แล้วนะครับมีแค่นี้นะครับประตูเนาะก็จบเกม 2-0 นะครับ นัดนี้นะครับคือ เอาจริงอ่ะแมนยูไม่ได้แบบว่า ไม่ได้เหนือกว่าเชอริฟแบบขาดลอยนะครับ ใช่แต่ผมก็ไม่ได้รู้สึกว่าแมนยูเล่นไม่ดีนะวันนี้ผมรู้สึกว่าเชอริฟดีนะครับใช่เชอริฟวันนี้คือ โอกาสยิงมากกว่าแมนยูอีกนะโอกาสยิงเชอริฟ11ครั้งแมนยู8ครั้งนะครับใช่เนาะแต่ว่าแมนยูก็ครองบอลเยอะกว่าเยอะเนาะ69-31นะครับคือ ผมคิดว่าเชอริฟเล่นดีนะครับเนาะเชอริฟแบบว่าคือ ยังไงอะเล่นเกมของตัวเองอะนะครับใช่แล้วก็ คือรับแหละแต่ว่าจังหวะสวนมามันก็มีได้ลุ้นนะครับบ้างเนาะแล้วก็เชอริฟคือแบบรับแมนยูก็เจาะยากนะเอาจริงอะแมนยูเจาะยากนะครับมีลูกแรกอะที่ทำได้ดีแล้วส่วนลูก2ก็จุดโทษเนาะนั่นแมนยูก็ไม่ได้เจาะอะไรแบบได้เยอะนะเชอริฟอะนะคือถือว่าเชอริฟอะดีมากๆนะครับเนาะแต่ก็คือเชอริฟเขาเป็นทีมที่ดีอยู่แล้วเนาะเพราะว่า ก็เคยชนะมาดริดได้ใน UCL นะครับสำหรับเชอริฟเนาะนะครับเนาะก็คือประมาทไม่ได้อยู่แล้วแหละนะครับแต่ว่าก็แมนยูก็ชนะไปได้เนาะนัดนี้นะครับ เนาะก็ถือว่า นะครับคือเอาแบบ คือนัดเนี้ยถึงเชอริฟจะเล่นดีแต่ก็มันก็ไม่ได้มีแบบว่ามีแววอ่ะไม่ได้มีแววว่าแบบจะแบบพลิกอะไรได้แหละนะครับแต่ว่าแค่อยากจะบอกว่า แมนยูก็ต้องดีกว่านี้นะ ครับถึงเชอริฟจะเล่นดีแต่ยังไงด้วยชื่อชั้นนะครับแล้วก็ เอาจริงเมนยูวันนี้ก็ไม่ได้เล่นดีขนาดนั้นนะคือผมวันนี้ผมอาจจะดูแบบเหมือนชมเชอริฟอะแต่ว่าเอาจริงเมนยูวันเนี้ยก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นนะก็ยังมีสิ่งที่ต้องปรับปรุงนะครับใช่เนาะสิ่งที่หนึ่งสิ่งนะครับหนึ่งสิ่งที่ผมคิดว่าแมนยูอะต้องปรับปรุงเนาะที่เห็นได้จากเกมนี้นะก็คือ เวลาเจอทีมรับลึกนะครับ เนาะวันนี้เอาก็อย่างที่ผมบอกไปว่านอกจากลูกแรกที่ถือว่าต่อบอลกันสวยแล้วนะครับมันก็ไม่ได้มี ลูกไหนที่แบบว่านะครับมันก็มีจังหวะได้ลุ้นอะแต่ว่ามีแต่ลูกแรกนี่แหละที่มันแบบว่า คือเจาะเกมรับได้จริงๆอะนะครับใช่ลูก2มันก็จุดโทษเนาะฉะนั้นเนี่ยเป็นสิ่งที่เมนยูก็ยังต้องปรับปรุงอยู่นะครับเนาะเรื่องการแบบว่าเจาะทีมที่รับลึกนะครับ ใช่เนาะคือแมนยูเจอลิเวอร์พูลเจออาร์เซนอลเนี่ยนะครับคือไม่ได้เล่นแบบนี้ไงนะครับแล้วลิเวอร์พูลอาร์เซนอลก็ไม่ได้รับใส่นะครับก็เลยแบบว่าอาจจะดูแบบว่า แบบชิลใช่ไหมแต่ว่าเราดูเวลานัดที่เราเจอเลสเตอร์นัดที่เราเจอเซาแธมป์ตันเนี่ยนะครับมันก็ถือว่าเกมก็ค่อนข้างตึงอยู่นะแล้วเราก็ชนะ 1-0 แบบนี้คือชนะมันก็ดีแต่ว่า มันยังต้องปรับปรุงนั่นแหละนะครับใช่เนาะคือยังเจาะไม่ได้ขนาดนั้นเนาะเวลาเราเจอทีมรับลึกนะครับ แต่ว่าแต่การใช้โรนัลโดก็ถือว่าดีอยู่นะเวลาเจอทีมรับลึกนะครับใช่แต่ว่าแค่พี่โดตอนนี้ยัง หนึ่งคือไม่มั่นใจสองคือไม่ฟิตนะครับ ใช่แต่ว่ายิงลูกนี้ได้ก็น่าจะเรียกความมั่นใจเนาะแต่วันนี้พี่โดแกอารมณ์เสียอะไรไม่รู้เนาะ มี2จังหวะนะครับจังหวะแรกคือมีตอนเดินเข้าอุโมงค์ตอนพักครึ่งอ่ะครับมีผู้หญิงจะมาขอถ่ายรูปพี่โดแกปัดมือใช่ไหมแล้วก็ช่วงตอนท้ายเกมอีกนะมีแฟนบอลวิ่งลงมาพี่โดแต่เนี่ยพี่โดพูดดีๆพี่โดก็บอกว่า ขอโทษนะไม่ถ่ายเดี๋ยวนี้นะครับ ใช่คือไอคนสองเนี่ยเข้าใจนะครับตอนจบเกมเข้าใจอยู่ว่า คือพี่โดอ่ะ เขาเราก็เคยเห็นภาพที่แบบว่ามีแฟนบอลลงมาแล้วเขาก็แบบว่าถ่ายรูปกับแฟนบอลเลยใช่ไหมแต่ว่าพอช่วงหลังมาเนี่ยเขาไม่ทำแบบนั้นแล้วเพราะว่าคือมันเยอะแล้วอ่ะเข้าใจป่ะคือถ้าเขาทำแบบนี้กับทุกคนอ่ะแฟนบอลก็จะวิ่งลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะฉะนั้นโรนัลโดก็ต้องทำแบบนี้ผมคิดว่าถูกแล้วเนาะแต่ว่า ผู้หญิงอ่ะนะครับผมว่าผมไม่ค่อยเห็นด้วยเพราะว่าเหมือนคนนั้นเขาไม่ได้วิ่งลงมาเข้าใจป่ะอันนั้นเขาอยู่ตรงนั้นอ่ะเขาอาจจะเป็น VIP หรือเป็นสตาฟหรือเป็นอะไรอ่ะนะครับ ใช่ฉะนั้นแล้วแบบว่า ขอถ่ายรูปแบบผมก็ไม่เข้าใจว่าพี่โดเขาอะไรแต่ว่าอาจจะอารมณ์ไม่ดีเลยเนี่ยก็ไม่รู้นะไม่อันนี้ไม่ได้เป็นไรไม่ได้เป็นเรื่องใหญ่ผมจริงผมก็ไม่น่ามาพูดให้มันดูเป็นเรื่องใหญ่นะครับ เนาะก็ประมาณนี้เรามาให้คะแนนนักเตะกันดีกว่านะครับประตูนะครับเดวิด เดเคอาเนาะวันนี้ให้7นะครับใช่ก็อาจจะไม่ได้มีลูกเซฟยากอะไรแต่ก็เก็บ clean sheet ได้วันนี้ก็ถือว่าดีนะครับแล้วก็มีเซฟอยู่บ้างนะครับมาเลเซียวันนี้ให้ 7.5 เลยนะครับน้องมาเลเซียวันนี้นอกคือเล่นดีก็ปกตินะครับคือเกมรับดีรุกก็ใช้ได้นะครับแล้วแต่ว่าวันนี้สิ่งที่ได้เห็นจากมาเลเซียคือการเป็นinverted fullback นะครับใช่ก็คือ เหมือนแบบว่าเหมือนเจ้ากันเซโลเวลาเล่นแบบนี้ก็คือจะหุบเข้ามาข้างตรงกลางหน่อยนะครับ ใช่แล้ว inverted fullback เราเคยเห็นดาโลเล่นแล้วนะครับแต่ว่านี้เป็นมาเลเซียเนาะก็ถือว่านะครับถือว่าดีเนาะทำได้ดีสำหรับไตเรียวมาเลเซียเนาะนะครับดีมากๆเลยนะวันนี้มาเลเซียเล่นดีมากนะวันนี้นะครับใช่ให้ 7.5 นะครับดาโลวันนี้ผมให้ 6.5 นะครับใช่คือก็เรียกจุดโทษได้แล้วก็จังหวะที่ดีก็มีแต่ว่าวันนี้ผมคิดว่าดาโลไม่ได้ดีขนาดนั้นเนาะนะครับมีลูกนึงเปิดเสา4ก็มียังมีอยู่แล้วก็นะครับใช่ผมคิดว่าดาโลไม่ได้ดีขนาดในวันนี้เนาะแล้วก็ช่วงหลังก็ดูแบบเหนื่อยๆยังไงเหมือนยังไงก็ไม่รู้นะครับใช่แต่ดาโลก็ควรเหนื่อยเนาะเพราะว่า <laughs> เหมือนแบบเป็นตัวแบกอะเอาจริงจะบอกว่าดาโลตอนนี้ก็ถือว่าเป็นคนที่แบกแมนยูอีกคนนึงเนาะนะครับใช่ในชุดนี้เนาะ ครับดาโลพัฒนาขึ้นมาเยอะเนาะนะครับใช่จากแบบยุค รังนิกแล้วเนี่ยนะครับจากฤดูกาลที่แล้วอ่ะนะครับดาโลพัฒนาขึ้นมาเยอะเนาะเรื่องเกมรับนะครับเรื่องเกมรุกเนาะแล้วก็คอร์สบอลณตอนนี้ก็ยังไม่ได้ดีขนาดนั้นแต่ว่าดีขึ้นนะครับใช่ก็ ด้วยความพยายามเนาะถือว่าดาโลก็ถือว่าทำได้ดีแต่วันนี้อาจจะไม่ได้ขนาดนั้นนะครับเนาะลิซันโดกับวารานนะครับให้ 7.7 ให้ 7 ทั้งคู่เลยนะครับ เนาะก็ยังดีเหมือนเดิมนะครับวันนี้ก็ clean sheet ได้แล้วก็เล่นดีเหมือนเดิมสองคนนี้นะครับสุดยอดนะครับสองคนนี้เป็นคู่ที่ลงตัวมากๆนะครับเนาะแม็กทมิเน่วันนี้นะครับ เล่นดีมากสำหรับผมอะแม็กทมิเน่ดีมากๆเลยอะคุณผู้ชมคือแบบ ไม่มีจังหวะไหนพลาดเลยอะแล้วก็จังหวะไหนที่เข้าปะทะนี่คือแบบว่าแทบจะชนะทุกครั้งอะนะครับจังหวะไหนที่แบบว่าต้องแบบว่าเข้าบอล 50-50 จังหวะที่ต้องปั๊มจังหวะอะไรคือโอ้โห สุดยอดนะแม็กทมิเน่อะคือแบบว่า ใช้ร่างกายเป็นประโยชน์นะครับใช่คือแข็งแกร่งนะครับแย่งบอลดีนะครับแล้วก็เล่นง่ายนะครับใช่ไม่เหมือนแม็กซ์มิเน่เวอร์ชันก่อนที่ชอบเลี้ยงเนาะอันนี้ก็แบบว่าเล่นง่ายจ่ายง่ายอะไรง่ายนะครับใช่แล้วก็พละกำลังอ่ะดีมากๆเลยในแดนกลางเนาะนะครับใช่ เนาะถือว่าแม็กซ์มิเน่ดีมากๆนะครับแม็กซ์มิเน่วันนี้ผมคือแต่ว่าเสียดายเล่นได้ครึ่งเดียวเนาะก็ นะครับเล่นได้แค่ครึ่งเดียวแต่ว่าก็แค่ครึ่งเดียวนี่ก็ถือว่าดีมากๆแล้วเนาะแม็กซ์มิเน่ให้ 7.5 ครับใช่เท่ามาเลเซียเนาะอีริกเซนวันนี้ให้ 7.3 นะครับคือเล่นดีเหมือนเดิมนะครับใช่แล้วก็วันนี้ก็ทำได้1 assist ด้วยนะครับเล่นดีนะครับอีริกเซนให้ 7.3 นะครับก็เชื่อมเกมอะไรก็เหมือนเดิมนะครับอีริกเซนวันนี้ทำได้ดีเนาะแต่ว่าวันนี้ผมรู้สึกว่าเกมรับอีริกเซนไม่ค่อยดีเท่าไหร่คืออีริกเซนไม่ได้เป็นคนที่ถนัดรับอยู่แล้วแต่ว่า ก่อนหน้านี้ นะครับอีริกเซนเล่นรับเนี่ยนะครับไม่ได้เข้าสกัดดีแต่อีริกเซนยืนตำแหน่งดีนะครับแล้วก็บีบพื้นที่นะครับอะไรอีริกเซนทำดีแต่วันนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับใช่ในเรื่องของเกมรับแต่ไม่ได้สิ่งที่อีริกเซนถนัดอยู่แล้วแต่ว่าเราก็เห็นอีริกเซนเนี่ยยืนต่ำกว่าแม็กซินีเนาะในช่วง ในยุคเนี้ยนะ ในที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ 4-5 เกมเนี่ยนะครับ ใช่แล้วก็ ก็ในวันนี้เอริกเซนทำเรื่องนั้นอ่ะไม่ดีเท่าที่ผ่านมาแต่ว่าก็ยังถือว่าเอริกเซนเล่นดีมากๆอยู่ในวันนี้นะครับผมนะให้ 7.3 นะครับอูโน่ บรูโน่วันนี้ให้ 6.7 นะครับไม่ได้วันนี้ผมคิดว่าไม่ได้ดีขนาดนั้นแล้วก็มีจังหวะชอบมีจังหวะเล่นยากเยอะเหมือนกันในวันนี้เนาะนะครับก็ถือว่าอาจจะไม่ใช่วันที่ดีของบรูโน่แต่ก็ไม่ได้แบบว่าไม่ได้น่าเกลียดนะบรูโน่ในวันนี้นะ 6.7 เนาะนะครับซานโชนะครับซานโชให้ 6.9 นะครับ เนาะซานโชให้ 6.9 นะครับก็ อาจจะไม่ได้มีส่วนร่วมกับเกมเยอะแต่ก็ยิงได้ลูกหนึ่งนะครับก็ถือว่าดีนะครับผมแล้วก็เอโทนี่ให้ 6.8 นะครับใช่ก็มีส่วนร่วมสำหรับผมอะ ผมคิดว่าแอนโทนีวันนี้เด่นกว่าซานโชนิดนึงนะแต่ว่าด้วยความที่ซานโชยิงได้เนาะก็เลยให้ซานโชมากกว่า 0.1 นะครับใช่แต่ว่าแอนโทนีวันนี้ก็ จริงๆแอนโทนีวันนี้ผมว่าเล่นดีเนาะนะครับจ่ายดีอะไรดีแอนโทนีเป็นนักเตะที่คือดูว่าเก่งเลยอะ skill นะครับเนาะแล้วก็ sense บอลนะจ่ายบอลดีอะไรดีแอนโทนีเนี่ยถือว่าเป็นคนที่ดีนะใช่แมนยูได้มาดีมากๆเลยนะครับแล้วก็ตอนนี้ปีกสองฝั่งแมนยูเนี่ยเฟี้ยวมากนะคือแบบว่าคือแบบ มี skill ดีทั้งคู่อ่ะนะครับปีกสองฝั่งแมนยูแล้วก็นะครับคือเฟี้ยวอ่ะสองคนเนี้ยนะครับปีกของแมนยูนะตอนนี้นะครับแล้วก็พี่โดนะครับ เนาะพี่โดวันนี้ผมให้ 6.5 พอนะครับ เนาะก็ อย่างที่ผมบอกไปนะครับตอนแรกว่าพี่โดมี2อย่างตอนนี้คือไม่ฟิตแล้วก็ไม่มั่นใจนะครับคือแบบว่า จับบอลก็ไม่ได้ดีเท่าเดิมนะครับคือแบบจับบอลแล้วแบบปกติพี่โดสมมุติแบบว่าอยู่ในกรอบเขตโทษเนี่ยเพื่อนจ่ายให้อยู่นะจับบอลแล้วพี่แกยิงได้อะไรได้แต่วันนี้จับแล้วมันแบบว่าไม่ได้ไม่ perfect อะนะครับแล้วก็มีอีกหลายจังหวะนะครับเรื่องความแบบเร็วก็ไม่ทันอะไรแบบนี้นะครับก็ คืออายุแกเยอะก็ใช่แต่ว่าฤดูกาลที่แล้วแกยังได้เลยอะนะครับใช่เพราะฉะนั้นมันเป็นเรื่องของความฟิตมากกว่าที่พี่แกต้องเรียกเนาะแล้วด้วยความที่อายุเยอะนะครับมันก็อาจจะต้องใช้เวลาที่ความฟิตนานนิดนึงนะครับใช่แต่คิดผมยังมั่นใจว่าพี่โดจะกลับมาได้นะครับอาจจะไม่ได้ยิงเยอะเท่าฤดูกาลที่แล้วฤดูกาลเนี้ยแต่ว่าผมคิดว่าพี่โดกลับมาได้ด้วยระบบทีมที่ดีด้วยคือฤดูกาลที่แล้วอะระบบแบบไม่ดีอะพี่โดยังยิงได้เยอะขนาดนั้นอะแล้วนึกภาพฤดูกาลเนี้ยที่ ถึงผมจะว่าไปว่าตอนเนี้ยระบบอาจจะยังไม่ได้ลงตัวขนาดนั้นแต่ว่า ถ้ามันไปเรื่อยๆอ่ะแล้วมันดีขึ้นเรื่อยๆอ่ะนะครับแล้วให้พี่โดเป็นหน้าเป้าแบบนี้พี่โดยิงได้เยอะนะครับใช่เนาะแต่ว่าพี่โดเนี่ยสองอย่างที่ผมบอกไปเรื่องความฟิตของความมั่นใจแต่ว่ายิงวันนี้ยิงจุดโทษได้ก็อาจจะเรียกความมั่นใจขึ้นมาได้บ้างนะครับผมโรนัลโดเนาะ ประมาณนี้นะครับตัวสำรองนะครับคาซิมิโร่วันนี้ผมให้ 6.7 นะครับลงไปก็ถือว่ามันก็ยังมีจังหวะที่แบบตลกอยู่อะ <laughs> ยังมีจังหวะคอนเทนต์อยู่นะจังหวะแบบว่าเข้าสกัดไม่โดนอะไรแบบนี้แต่ว่าก็มีจังหวะที่ดีสำหรับคาซิมิโร่ในวันนี้นะครับผมก็ ยังต้องปรับตัวอยู่นะครับคาซิมิโร่ เนาะ เนาะแล้วก็ ลุคชอนะครับลุคชอวันนี้ก็ให้ 6.3 แล้วกันลงไปยังไม่ได้เห็นอะไรมากเนาะนะครับแล้วก็ ลูกชอนั่นแหละยังไม่ได้เห็นอะไรมากเนาะแล้วก็วันนี้แปลกนิดนึงนะครับคือ เปลี่ยนดาโลออกใช่ไหมแต่ว่าด้วยความที่วันนี้วันบิสก้าไม่ได้เดินทางมาด้วยวันบิสก้าเจ็บเลยเอาลูกชอแทนดาโลเลยแล้วก็มาเลเซียไปเล่นแบ็คขวาก็แปลกดีนะครับใช่เนาะแต่ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะว่า เราเห็นแบ็คขวาที่เล่นแบ็คซ้ายได้อะเยอะเนาะดาโลนี่ก็หนึ่งในนั้นเนาะนะครับหรือจากเจ้ากันเซโลเนี่ยแบ็คขวาที่เล่นแบ็คซ้ายได้นะครับแต่แบ็คซ้ายที่เล่นแบ็คขวาเนี่ยไม่มีนะ เนาะก็แปลกเหมือนกันนะครับเนาะไม่รู้ทำไมนะครับเนาะถ้าเอาเรื่องของเท้าถนัดมันก็ไม่ใช่นะเพราะว่าแบ็คขวาก็ถนัดขวาแต่ก็เป็นเล่นซ้ายได้แต่ทำไมแบ็คซ้ายคือถนัดซ้ายแต่มาเล่นแบบขวาไม่ได้ไม่เข้าใจนะเนาะแต่ว่านั่นนี้แต่ตอนที่มาเลเซียไปเล่นฝั่งขวาก็ถือว่าทำได้ดีนะก็เป็น inverted fullback นะครับถือว่าทำได้ดี เนาะนอกนั้นแฮร์รี่แม็กไวร์โทนี่เอลังกาแล้วก็เอเลฮานโดกานาโชก็ขอไม่ให้คะแนนแล้วกันเนาะเวลาค่อนข้างน้อยนะครับประมาณนี้สำหรับคลิปนี้เนาะก็ชนะได้นะครับเมนยูก็ขึ้นไปเป็นรองจ่าฝูงของ กรุ๊ป E นะครับยูฟ่ายูโรปาลีกนะครับผมก็ประมาณนี้น่าจะไม่มีปัญหาอยู่แล้วเนาะสำหรับยูโรปาลีกนะครับเราก็ ชิวๆไปนะครับเนาะเราไปเน้นในลีกเนี่ยนะครับนัดหน้าเราก็จะเจอกับแมนซีเนาะอย่างที่บอกไปนะครับวันที่2ตุลานะครับเนาะก็ ค่อยว่ากันนะครับผมก็อาจจะ ไม่ทำคลิปไปจนถึงวันนั้นเลยนะครับใช่แต่ว่าถ้าว่างแล้วก็อยากทำหรือแบบแล้วมีข่าวอะไรหรือแบบมีคอนเทนต์น่าสนใจแล้วผมอยากทำหรือแล้วว่างอ่ะแล้วก็เดี๋ยวจะมาทำนะครับผมก็ ประมาณนี้แล้วกันสำหรับคลิปนี้นะครับกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมในตัววันนี้ขอลาไปก่อนครับผมแล้วก็ฝากไว้อีกทีนะครับลืมนะครับ Global Provision บริษัทจัดทัวร์ท่องเที่ยวจัดอบรมสัมมนา team building ทั้งในและต่างประเทศนะผมก็สนใจ กดลิงก์ได้ที่ใต้ description ไม่ลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ